สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวกับยายมลเด้อจ้าเด้อ ซุบหน่อไม้จ้ะ ซุบหน่อไม้แล้วก็ มีปลาหมึกทอดมีไก่ปิ้งไก่ย่างวิเชียร ของทอดทะเลเด้อจ้ะมื้อนี้ มีปลาหมึกมีปลาช่อนทะเลมีปลากระเบน แซ่บพี่น้องแซ่บ ข้าวติดคอพี่น้องน้ำจักหน่อยก่อนเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อกินบ่เรียบร้อยบ่สุภาพ กินข้าวก็โป่งลงปังล่างเด้อพี่น้อง เปิดไฟแหน่ก็บ่เปิดบอกให้เปิดไฟก็ได้ ปลาหมึกทอดเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาหมึกอาหารทะเลทอดมื้อนี้ ไก่ย่างวิเชียรนำ แซ่บพี่น้องแซ่บมาก ซุปหน่อไม้อร่อย ซุปอันหน่อไม้บ้านเฮาแซ่บ ไก่ย่างนะจ้ะ มาเลยพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน มากินข้าวกับแม่มลแซ่บๆแล้วจ้ะเด้อ เช้านี้ก็แค่นี้แหละเนาะพี่น้องเนาะแม่มลก็อิ่มแล้ว อืม ยายมลก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายมลมาตลอดเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ยายมลก็ขอฝากช่องยายมล Channel ไว้เด้อจ้าเด้อ แล้วก็ขอให้พี่ๆน้องๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอา ทั้งประเทศไทยประเทศนอกนำนี่ล่ะ ก็ สุขภาพแข็งแรง มีขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า